ลามาอีกแล้วลาคุณพ่อผู้มาทาน นะใจบริการได้ทอดทานกันวันนี้ มี ปัจจัยได้มาร่วมทำบุญก็หลายบาทโอ้ยจันทินอยกไข่พระพรชัยที่แท่นซองก่อนเด้อพอเด้อเด้อแม่เด้อ คืออายุวันโนตุขังพลังทั้งที่คอสิถวยเจ้าผู้เพิ่นทาน ให้เจ้าอายุยืนยาวมันพันปีให้ตั้งอยู่อย่าได้คู่กันเหี่ยวแห้งกันตายทิพดอกก้อนเขา ให้ได้เลี้ยงลูกเต้าตลอดผู้ลาเลนป่าปังเวนกะยาตุมีมา ไกล วันโน้นั้น ให้มีตีรอกไตตองงามคือทองบ้านที่โยดน้อยญาติน้อยอย่ามีเต่าเท่าทุลี สุขีนั้นสุขขังก็หาแมนและคอยถูกโยนวดกันไผตองกะยามี ถูกอยู่ในโลกนี้สัพพะที่เงินทองให้ได้ของสมบัติใจไปอย่ามีงอ ละพ้นก็พออย่ามาไกล พ้นจะไรก็จะได้เข้ามาห่วงสุขในโลกนี้จะมี เปื้อนดอกเป็นปาน การที่ไปทางหน้า อนาคตา นั้นตาไม่ให้ได้ขึ้นบันไดเมืองสวรรค์สัลปา ให้ตนุกดอกโยเยงวิมานกวง บอลกะเต พุลละเด เดโย เด โอ้ นอน สาธุอนุโมทามิ เออกินข้าวไปน้ำฟังเทศไปน้ำเด้อแม่เด้อ เออว่าที่นี่เสียงโคสงมาจากไสนอที่วัด <laughs> ติดต่อทั้งเสียสุรศักดิ์เด้อแม่เด้อพยากได้โคศกเออเจ้าอาวาสวัดบ้านเช่นบนพระวิญญาธิการวัฒนาฉันทโกโยมแม่เจ้าอาวาสวัดบ้านเช่นบนอยู่บ่ไกลบ่ไกลดอกแม่นี่ฝากมันผู้หวยนี่ล่ะ เอ่อพ่อไก่บินตกพาลูกพาหลานได้แม่เด้อได้ยินเสียงแล้วก็ขอเรียนเชิญเจริญพรมาแล้วจะเฝ้าเมื่อจะเฝ้ากลับเด้อแม่เด้อให้กินข้าวกินปลารับประทานอาหารน้ำกันตะกอนเออกินข้าวอันใดขาดตกบกพร่องเอออาตมาภาพแนะนำเจ้าภาพก็ขอกราบประทานอภัยเอ่อขออภัยกับญาติโยมพ่อโยมแม่แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณที่โยมพ่อโยมแม่มาเยี่ยมมาถึงถึงวัดฮอดบ้านฮอดซองเนาะมื้อนี้ก็ขอให้กินข้าวอย่างอร่อยอร่อยเด้อแม่เด้อเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ ผู้ที่มาฮอดมาถึงแล้วก็ร่วมโมทนาแล้วก็อย่าลืมเด้อแม่เด้อกินข้าวกินปลาตะกอนอาตมาที่ได้แจกพรอวยพรให้ไปเรื่อยๆตามกำลังศรัทธาของโยมพ่อโยมแม่ผู้มากินมาทานมื้อนี้เนาะ บัดนี้ เออตั้งคาราเผาเคลื่อนละหมุนเวียนไปบ่คงที่ มีกะทุกข์ก็ได้เป็นคน ให้กะมังมี เอ สัตว์ในโลกมนุษย์นี่ มีเกิดแก่ดอกเก็บตาย ย่อมสลายไปตามกาลละบ่จีรังทาง เตียน ละคุณพ่อ ละคุณแม่ ผู้ใจดี พ่อได้ยินจะเอิดเชิญมาทานประกาศเป่าใจใต้ข่าวตาเกียงปานเจวหน่วยมานี้ โอ้ยเงินทุกบาทขอกเล่าตีได้มารวมโมทนา สาธุตายอมือละไตเตียนละเพียน นอม ศรัทธาดีเพียงพร้อมประสาทางอันล้นลางพลังบุญน้อดอกส่วนนี้ทวีเพิ่มและเติมเต็ม สาธุเด้อ ละคอยบุญละเติมเพิ่มเติมตรงให้ตรงจุดเน่าเดือนแดดในมนุษย์ให้มังมีตีเกลียง ให้ห่วงเรื่องเลียงเทียมทานยาไว้วันกาเต็มตันตลอดเท่าพุทเด เจ้าผู้แต่งทาน ได้เงินเลยกาเต็มตันตลอดเท่าพุทเดเจ้าละแต่งทานมีเงินหลายโอดลาน นอนนั่งสบายใจ ไปทางไหนมีคนถามแวดระวังทั้งขวาตาย เครื่องไม้บุญญาตุ่มเตาคือเงาดอกเทียมแวนและน้ำเทียนดอกเพียนไว้อย่าไล่ เว้นแต่ละยาม นะ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำโอ้ข้าเองแก่งกันดารก่อนที่ไปเมืองนิรพาน ให้นางเนาตะวันป่า ให้สุขี สุขาโลดเกิดคนในโลกให้มีโต เคาะกะยาอินเวนกะยาพอผู้ยอตากะแต่งทาน นะได้พบองค์เอกท่านที่นามว่าพระศรีอานด้วยผลศีลผลทานนี่ก็การเจริญเยียงสิ่งสถิตติดตามทาน ด้วยผลทานใสสะอาดไปทุกภพทุกชาติตัลพุทธ เจ้า ผู้แต่งทานแล้วละนา สาธา อยู่ โอ้ สาธุ เจริญพรเด้อแม่เด้อเออมารวมบุญรวมกุศลมาหอดมาถึงแล้วจะเฝ้ากลับเด้อกินข้าวกินปลาตะกอน เออกินข้าวกินปลาน้ำกันตะกอนมาหอดมาถึงแล้วนะครับ เมื่อวันนี้ก็มีคนทางเขามีเป็นเศรษฐีหลายผู้หลายคนถึงรางวัลที่หนึ่ง <laughs> งวดต่อมาก็โยมพ่อโยมแม่ได้มาร่วมกินร่วมทานมานี่ก็ได้ถึงอ่าเลขถึงเบอร์รางวัลที่สิบหกได้แม่เด้อนำกันเป็นเศรษฐีนำกันได้ร่วมบุญกฐินวันนี้ก็ได้เป็นเศรษฐีวันหน้าเขาบอกว่าเนาะเออเงินทุกบาททุกสตางค์ก็ที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลไปต่อยอดผ้าป่านะครับต่อยอดกฐินเฮาไปทอดนวัดนะครับเพื่อได้ทำการก่อสร้างนะครับก่อสร้างในวัดในว่าของเฮาสืบต่อไปบำรุงพระพุทธศาสนา ทำบุญให้อธิษฐานทำทานให้ปรารถนาเด้อโยมพ่อโยมแม่เด้อ มาหอดมาถึงแล้วก็จะเฝ้ามาเฝ้ากับกินข้าวกินปลาตะกอนนะครับ อาตมาก็จะได้อวยพรสอนทงไปเรื่อยๆตามกำลังศรัทธาของโยมพ่อโยมแม่เนาะทำหน้าที่ทั้งเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับ บัดนี้ สวัสดีพี่น้องกะท้องเทียนดินสยาม นะ และคนงามงาม สบายดี แม่นบ่มี หน้าความ หอน ละ และตอนนี้สองพันห้าโลกาผ่านหอนโหดทุกมนุษย์โลกไต ป่านไฟ ใหม่และจีเผา นะ องค์พระพุทธเจ้า ได้ตรัสต้องสอ ไรอันไปทำบุญทำทานให้ต้มเย็นบาดหายหอน ฝูงหมู่เช่าในก่อนเจ้า บริตัดนั้นทั้งสี่และมีภิกษุภิกษุนี้ อุบาสกอุบาสิกาเพิ่นบอกไปให้ใจ ต่างกะต่อบุญ เอ บ่นได้ดี เจ้าเวล ให้เจ้าห่างดอกไกลดี บ่นดูดี จะหลีให้ห่างมีบ่ได้เวล เกิดเป็นคนมาแล้วแสนดีใจนอพ่อใหญ่ ย้อนว่าบุญนอดอกก็ไป ให้เที่ยวใช้ละต้องตาม นะ จะว่าเขาได้น้ำเครื่องอยู่นอของกินให้มีติลมี ทานอยู่สบายก็พอแล้ว แนวที่ไปทางหน้าคือตินทานภาวนาเพื่อว่าบุญอันยิ่งใหญ่บ่มีใครคันอยากได้ให้ทำสร้างดอกก็เอา นะคือเมื่อนี้พวกโมเจ้า ได้มารวมกันทำทาน มาในอันกับบุญที่ก็ทุนไปเมืองป่า ฝูงเขาป่านาน้ำ มีกระตา คันบ่ใจ ตายไปน้องลาจากแม่นไผที่ใด อยากแพงไว้ นั่นคักลาย คันแม่นหามาได้ ใจไปแน่ท่านไปน้ำ ผลของกรรมที่นำตัว อันส่วนดีไปภายนา คันจะมาถึงแล้วอย่ายืนเว ไปทางใหม่ ความตั้งใจก่อนที่ออกมาจากบ้านมาทำแท้ว่าตัวบุญ นะคำว่าบุญบุญนั้นบ่มีไผว่าปันแบงน้ำอยู่เองขันเจ้าจินจังติมทองจะของทาผู้อื่นได้ นะยับเข้ามาไกลไกล ไม่โคโฟนประกาศตรงใจประสงค์ต่อต่างแม่นทางหน่อยคอยเลี้ยมบุญบ่เต็มมือนี้มือไม่ให้ค่อยแสบเพิ่มกันไป กันมาส่วนพลาที่ไหลโดน ผลบุญเฮาที่ทำสร้างที่เป็นหนทางนั้นที่ทองไปตะวันเลือศาสนานิพพาน โพดบอลพระตองพุ ละเด้อ ว่าแน่เด้อ โอ้ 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 สาธุ
คาราบาว คาราบาว
ครับขอขอบคุณขอบคุณนะครับจากท่าน ญาติโยมพ่อโยมแม่ผู้ที่มาร่วมทำบุญทำกุศลนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ อนุโมทนา